จังหวัดลำพูน ขับเคลื่อนกิจกรรม การพัฒนาฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดลำพูน ได้คัดเลือกแม่น้ำแม่ทา ในเขตพื้นที่ตำบลทาปาดุก อำเภอแม่ทา เป็นแหล่งน้ำที่จะดำเนินการฟื้นฟู เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำของจังหวัดลำพูน ให้กลับสู่สภาพที่ดี โดยการรณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ซึ่งมีที่อยู่อาศัยใกล้กับแหล่งน้ำ ให้เกิดความรัก ความหวงแหน และมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งน้ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด และสวยงาม
ถิ่นอำเภอลีนั้นมีป่าไม้สมบูรณ์ทุ่งหัวช้างอบอุ่นขุนเขาสบเทิมตระหง่านวัดหลวงลำพูนทุกปีทำบุญร่วมงานนมัสการสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย
และเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการดำเนินกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ แม่น้ำแม่ทา ตำบลทาปาดุก อำเภอแม่ทา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมกำจัดผักตบชวาและพืชผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนชุมชนใกล้แหล่งน้ำ อาทิ พริก มะเขือ ตะไคร้ กระเพรา เป็นต้น ณ บริเวณรอบข้างลำน้ำทา เป็นการปรับภูมิทัศน์ เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีผักปลอดภัยไว้บริโภค แบ่งปัน มีการบริหารจัดการโดยชุมชน ให้เกิดความต่อเนื่องในพื้นที่ต่อไป
ร่วมงานนมัสการสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย เลื่องลือมานานเปรียบปานแผ่นดินทองงามจริงถิ่นเวียงน้องล่องทุ่งรวงทองเมื่อมองตรึงใจ บ้านที่ชวนฝันเปรียบดัง
อำเภอแม่ทาวันนี้จะนำเสนอโครงการพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำแหล่งน้ำแม่ทา ซึ่งเป็นโครงการที่ทางจังหวัดนะครับ แล้วก็กระทรวงมหาดไทย ให้อำเภอแม่ทาเป็นอำเภอที่ต้องพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำนะครับเราก็ได้คัดเลือก ลำน้ำแม่ทา โดยการพัฒนาต้นน้ำ ที่ตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาของเรานะครับซึ่งกิจกรรมเนี้ยที่เราได้ดำเนินการนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาดำเนินการทั้งทั้งในส่วนของการปล่อยพันธุ์ปลา นะครับแล้วก็ปลูกผักนะครับตอนวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ เรื่องของผักผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริก นะครับถั่วนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างนี่น่าจะสามารถเก็บเกี่ยวได้วันนี้ก็ได้มีการเก็บเกี่ยวนะครับให้ ให้ทุกท่านได้รับทราบว่าวันนี้เราจะมีการเก็บเกี่ยวและการเก็บเกี่ยวในส่วนนี้จากเราจะไม่ได้มอบให้พี่น้องประชาชนนะครับเป็นผู้ดูแลรวมถึงไปแบ่งปันกันกิน และอีกส่วนหนึ่งก็ถ้า เพียงพอก็อาจจะให้พี่น้องที่ที่ได้ดำเนินการปลูกตรงนี้เอาไปขายนะครับเรื่องผักนะครับส่วนเรื่องปลาที่เรามีการปล่อยพันธุ์ปลาไปนะครับ จำนวนหลายหมื่นตัวเนี่ยถ้าโตแล้วก็จะให้หมู่บ้านนะครับบริหารจัดการกันไม่ว่าจะเป็นการจับ หรือดูแลนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นโครงการที่ต้องต้องต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องซึ่งสดสอดคล้องกับปีนี้เป็นปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เราเราได้จะได้ดำเนินการ ให้ครบทุกกิจกรรมนะครับอันนี้ก็จะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับ
บ้านที่ชวนฝันเปรียบดังสวรรค์อำไพเมืองนี้มีมนต์ดลให้ฉันประทับใจในลำพูน
สวัสดีครับ ผมนายวินัยชัยแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านทาชมพูตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน มีความยินดีนะครับที่ได้รับโครงการ เฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งโครงการนี้ ได้ช่วย สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ โดยที่เราได้ปลูกผักนะครับหลายชนิด แล้วก็ช่วยกันดูแล เก็บเกี่ยวเวลา นำไปขายหรือนำไปบริโภคนะครับ ก็มีการแบ่งงานกันแต่ละ ชุดละนะครับห้าเม็ดนะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลนะครับ เพื่อที่จะ เอาเงินนะครับ สำหรับเข้ากองทุนหมู่บ้านนะครับ ก็จะสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับในชุมชนนะครับ มีความยินดีนะครับที่ได้รับโครงการนี้นะครับ ก็จะทำโครงการนี้ต่อเนื่องนะครับ ให้ พี่น้องชุมชนนะครับได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผม
บ้านที่ชวนฝันเปรียบดังสวรรค์อำไพเมืองนี้มีมนต์ดลให้ฉันประทับใจในลำพูน